BDMS เรื่องสุขภาพเราเชี่ยวชาญ
กล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวเนี่ยนะครับนี่เลย สมคำโบราณกล้วยตานีปลายหวีเหี่ยวจริงๆนะฮะ กล้วยตานีเนี่ยนะครับอันนี้กอใหญ่เลยเนี่ยในเทวสถานโบสถ์พราหมณ์เนี่ย นะครับต้นของเขาแข็งแรงมากนะครับใบของเขาเนี่ยนะครับเป็นใบที่ไม่แตกง่ายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ประกอบพิธีทางศาสนาฮินดูมีการตั้งบายศรีอะไรต่างๆก็จะใช้ใบตองตานีนะครับนอกจากจะใบแน่นหนาไม่แตกแล้วก็จะมีความเหนียวแล้วก็เย็นนะครับส่วนลำต้นของเขารวมทั้งก้านของใบเนี่ยนะครับก้านใบทั้งหลายเนี่ยก็มาใช้ในการทำบัตรนะครับบัตรคืออะไรบัตรคือกระทงนะครับบัตรในศาสนาฮินดูเนี่ยก็จะมีกระทงสามเหลี่ยมนะครับแล้วก็ทำเป็นก่อขึ้นไปเอาก้านก่อขึ้นไปเนี่ยนะครับเป็นเหมือนกับภูเขานะครับเชื่อกันว่าที่เชิงเขาหรือรอบๆภูเขาเนี่ยเป็นที่สถิตของเทวดานพเคราะห์เพราะฉะนั้นเวลาที่จะประกอบพิธีต่างๆเนี่ยนะครับก็จำเป็นที่จะต้องนะครับมีการเอา ก้านของตองตานีเนี่ยนะครับมาก่อให้เป็นภูเขาเพื่อเป็นที่สถิตของเทพนพเคราะห์ทั้งหลายนะครับเยอะนะฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะทำเวลาต่อนี่ ต้น ทองกวาวนะครับต้นทองกวาวเนี่ยนะครับทั้งต้นและดอกเนี่ยเป็นของที่ใช้ปลูกพลีถวายเทพเจ้านะครับนี่เป็นของที่ใช้ปลูกพลีถวายเทพเจ้าโดยเฉพาะทั้งใบนะครับแล้วก็ต้นนะครับก็จะถือว่าเป็นของมงคล พวกนี้เป็นไม้มงคลที่ทางเทวสถานโบสถ์พราหมณ์เนี่ยปลูกอยู่ด้านหน้าของเทวาลัยพระวิษณุกับพระลักษมีนะครับในความหมายก็คือเป็นพลีถวายเทพทั้งหมดทั้งพระอิศวรพระนารายณ์พระพรหมพระลักษมีพระพิฆเนศพระอุมาอะไรต่างๆทั้งหมดครบถ้วนทุกพระองค์นะครับส่วนด้านข้างของศาสนสถานแห่งนี้นะครับถ้าเผื่อเราเดินเข้าไปเนี่ยนะครับก็จะมีต้นไม้ที่ปลูกแอบอยู่โดยที่ ท่านผู้ชมจะไม่ทราบเลยถ้าหากไม่มีการบอกเล่าโดยเฉพาะ ต้นนี้นะครับ ต้นไม้นี้นะครับท่านผู้ชมครับเป็นต้นไม้ที่หายากที่สุดนะครับชื่อว่าต้นโพบายนะครับต้นโพบายเนี่ยนะครับ ใช้ใบของเขาเนี่ยนะครับในการประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกนะครับที่เพิ่งผ่านมานะครับโดยใช้ใบของเขาเนี่ยนะครับมา มาเผาเราเรียกกันว่าการโหมกูลนะครับเรียกว่าการโหมกูล ใบต้นโพบายเนี่ยนะครับหายากมากนะครับ กรมป่าไม้เนี่ยไปเสาะหานะครับในการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกของ รัชกาลที่ 10 ที่เพิ่งผ่านมาเนี่ยนะครับพระราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณเนี่ยก็ได้ สั่งให้ทางกรมป่าไม้เนี่ยนะครับขอความกรุณาช่วยไปเสาะหามาก็หากันทั้งประเทศเนี่ยนะครับได้มา1ต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็ใช้ใบจากต้นนี้แหละนะครับมาประกอบพระราชพิธีบรมราชาภิเษกใช้เผาโหมกูลถือว่าเป็นของเป็นสิริมงคลนะครับโพบายเนี่ยนะครับก้านเขาจะออกมีสีอุยตายนี่มันหลุดติดมือใช่ไหมได้เด็ด ฉับพับล่วงเลยจ้ะวางไว้ตรงนี้ท่านผู้ชมครับโพบายเนี่ยนะครับก้านของเขาจะเป็นสีชมพูท่านผู้ชมก็จะเห็นเนี่ยนะฮะออกมาเป็นสีชมพูก้านแดงถ้าแก่นิดนึงก็จะเป็นก้านที่แดงขึ้นมาอีกหน่อยนะครับแล้วก็ใบเนี่ยนะครับโอ้ยล่วงไปอีกใบนี่ก็จะเป็นใบรีรีนะครับโคนใบเนี่ยกระดกขึ้นเป็นแอ่งนิดนึงตรงนี้ ต่างกันกับต้นโพนี่อันนี้ก็คือโพหรือโพธินะฮะนี่ก็ปลายใบแหลมเรียวยาวมากเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นโพอันนี้ก็โพอินเดียนะฮะท่านผู้ชมครับโพจากอินเดียเหมือนกันใบเล็กแล้วก็ปลายแหลมยาวมากเลยอันนี้นะครับก็ปลูกให้เห็นเทียบกันนอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราต้องเดินอ้อมมาตรงนี้ก็จะมีไม้มงคลที่ใช้ในพิธีต่างๆเนื่องจากพื้นที่ของเทวสถานโบสถ์พราหมณ์เนี่ยค่อนข้างจำกัดมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นต้นไม้ก็จะปลูกตามพื้นที่ชายขอบนะครับ ต้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับนี่ละมุดสีดานะครับละมุดสีดาเนี่ยนะครับ ชื่อก็บอกแล้วว่าสีดานะครับสีดาเป็นใครนางสีดานะครับก็เป็นชายาของพระรามนะครับพระรามเนี่ยนะครับในคติของศาสนาฮินดูเนี่ยนะครับถือว่าพระนารายณ์หรือพระวิษณุเนี่ยนะครับอวตารมา10ปางที่เรียกกันว่านารายณ์อวตาร1ใน10นั้นเนี่ยนะครับก็คือรามาวตารอวตารลงมาเป็นพระรามซึ่งมีชายาคือนางสีดาเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับละมุดเนี่ยนะครับจะออกผลเนี่ยนะครับในช่วงปลายปีพอดีเลยธันวาปลายธันวาต้นมกรานะครับเพราะฉะนั้นก็จะนำเอาละมุดสีดาเนี่ยไปใช้ถวายในพิธีตรียัมปวายตรีปวายเป็นพิธีที่พระอิศวรนะครับแล้วก็เทพต่างๆเนี่ยเสด็จลงมาเยี่ยมเยือนโลกมนุษย์เนี่ยเป็นเวลา10วันนะครับเพราะฉะนั้นที่เทวาลัยแห่งนี้ก็ปลูกด้วยเพื่อจะเอาผลมาใช้ในพิธีตรียัมปวายตรีประวายซึ่งถือว่าเป็นพระราชพิธีด้วยนะครับ และนอกจากนั้นนะครับท่านผู้ชมครับนี่เลยก็จะมีต้นพุทรานะครับนี่ต้นพุทราต้นพุทราเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับก็มีผลนะครับนี่เขาห่อเอาไว้อย่างดีนี่ครับมีผลไปจับเขาเดี๋ยวล่วงอีกตายโดนท่านพระราชครูตีมือนะครับมีผลพุทรา นี่อุ้ยพุทราอันนี้ลูกนี้แก่แล้วเนี่ยลูกนี้แก่แล้วนะครับ พุทราคืออะไร ในประเทศไทยเราเชื่อกันว่านะครับที่เขาหิมาลัยเนี่ยในประเทศอินเดียเนี่ยซึ่งหนาวเย็นเนี่ยนะครับมีพืชนะครับตระกูลพุทราอยู่ด้วยนะครับเราเรียกกันว่าต้นรุทระ ต้นรุทระเนี่ยก็จะมีผลคล้ายๆกับพุทราแบบนี้เมื่อแก่จัดเนี่ยนะครับเขาจะร่วงตกลงมาที่พื้นนะครับแล้วก็ไม่มีใครรับประทานเพราะฉะนั้นเนื้อของเขาก็จะเปื่อยเน่าไปตามกาลเวลาเหลือแต่เมล็ด เมล็ดของลูกรุทระเนี่ยนะครับจะมีลักษณะขรุขระเหมือนกับเมล็ดพุทราแล้วก็จะมีลักษณะเป็นร่องบากนะครับมีลักษณะเป็นร่อง บนเม็ดของเขาเนี่ยนะครับถ้าหนึ่งร่องเนี่ยนะครับเราก็เรียกกันว่าเอกมุขะเนี่ยนะครับก็คือใบหน้าเดียวหนึ่งร่องก็แทนหนึ่งใบหน้าหนึ่งร่องหนึ่งใบหน้าเนี่ยเป็นรุทระที่หายากที่สุดส่วนมากจะมี5ร่องนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยผลรุทระเนี่ยนะครับตามคติของฮินดูเนี่ยเชื่อว่าเป็นน้ำตาของพระอิศวรที่มองลงมาจากสวรรค์เห็นโลกมนุษย์แล้วเนี่ยนะครับรู้สึกสังเวชเหลือเกินว่ามนุษย์เนี่ยยังไม่รู้จักในการที่จะปฏิบัติตนให้ดีให้หลุดพ้นนะครับจากการเวียนว่ายตายเกิดในสังสารวัฏนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ มองเห็นแล้วก็สงสารสงสารก็ร้องไห้ร้องไห้น้ำตาก็ล่วงลงมาในโลกมนุษย์แต่เนื่องจากในประเทศไทยเนี่ยเราปลูกต้นรุทระไม่ได้เพราะเป็นพืชที่ปลูกในที่สูงและอากาศเย็น จึงปลูกต้นพุทราซึ่งเป็นพืชที่อยู่ในตระกูลหรือแฟมิลี่เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นต้นพุทราก็แทนต้นรุทระซึ่งเป็นน้ำตาของพระอิศวรนะครับ และนะครับนี่ก็คือต้นมะตูมใหญ่ นะครับ เราจะเห็นนะครับต้นมะตูมใหญ่เกือบจะไม่ค่อยมียอดเลยเพราะว่า ท่านพระราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นประมุข ของศาสนาพราหมณ์ฮินดูในประเทศไทยเนี่ยท่านได้ใช้ยอดอยู่เสมอนะครับแต่เราจะเห็นนะครับยิ่งเด็ดก็ยิ่งแตกเนี่ยโอ้โหนี่แตกยอดเต็มไปหมดเลยนะครับ แล้วก็มะตูมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ เมื่อเป็นต้นใหญ่แล้วเนี่ยมีหนามนะครับหนามแหลมคมมากเลยท่านผู้ชมครับ เนี่ย ดูสิ หนามก็ออกมาเป็นสองแฉกเนี่ยดูสินะครับหนามแหลมคมมากเลยนะครับ เราไม่ต้องปีนต้นงิ้วนะฮะถ้าปีนต้นมะตูมลอดค่อยไปลองต้นงิ้วยังไม่ต้องถึงเอาแค่ต้นมะตูมก่อนเจอหนามมะตูมก็แย่แล้วนะครับนี่เป็นต้นใหญ่เดี๋ยวเราเดินล่องเข้ามานะครับท่านผู้ชมครับอันนี้ก็ เป็นไม้บอนไซต่างๆนะครับของคุณปุ้มนี่แหละพี่ปุ้มซึ่งเป็นภริยาของท่านพระมหาราชครูพิธีศรีวิสุทธิคุณนะครับก็ทำไม้บอนไซต่างๆนะครับบอนไซไผ่บอนไซอะไรต่างๆก็สวยจังนะครับไม้พวกนี้ก็ ตั้งประดับนะครับอยู่ในเทวสถานแห่งนี้ก็ทำให้พื้นที่แห่งนี้เนี่ยนะครับ ดู ดีมากเลยนะครับแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นมะตูมสำคัญนะครับต้นมะตูมสำคัญใช้ในการพระพิธีต่างๆก็ต้องทำ เรียกอะไรอะทำกรงไว้ให้เขาเลยนะครับเพื่อที่จะ ปกป้องไม่ให้ไอ้ นกนึกทั้งหลายหรืออะไรต่างๆเนี่ยมารบกวนนะครับที่นี่ นะครับ มาดูต้นขนุนก่อน คติของคนไทยเราเนี่ยนะครับ เราเชื่อกันในเรื่องของคำว่าหนุนนะครับหนุนนำหนุนเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ต้นขนุนเนี่ยก็จะปลูกไว้ด้านหลังของสถานที่ต่างๆมีบ้านก็ปลูกหลังบ้านมีโรงงานก็ปลูกหลังโรงงานมีออฟฟิศก็ปลูกหลังออฟฟิศนะครับเพราะว่าเชื่อว่าต้นขนุนนี่ก็จะเป็นตัวที่จะหนุนนะครับให้ เกิดความเป็นสิริมงคลนะครับนอกจากนั้นเนี่ยผลของเขาเนี่ยนะครับก็ยังใช้นะครับในการตั้งพิธีนะครับถวายเครื่องมงคลต่างๆด้วยนะครับ ในที่นี่เนี่ยผมยังไม่ได้พาท่านไปดูอีก2ที่นะครับแต่ว่าคิดว่าทุกท่านก็รู้จักแล้ว ก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับกับต้นมะม่วงนะครับ ในการพิธีสร้างทำน้ำมนต์ของศาสนาฮินดูเนี่ยนะครับเขาก็จะมีหม้อนะครับหม้อน้ำมนต์เรียกว่ากุมภะคนละทรงกับบาตรน้ำมนต์ของเรากุมภะเนี่ยเป็นหม้อใหญ่แล้วก็ปากคอดขึ้นไปแล้วก็ผายออกนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ลูกมะพร้าว ผลมะพร้าวเนี่ยนะครับเขาจะเอาผลมะพร้าวเนี่ยมาวางนะครับอยู่บนปากหม้อน้ำมนต์หรือปากกุมภะที่ต่างว่าผลมะพร้าวทั้งผลเนี่ยนะครับมันใหญ่กว่าปากอยู่แล้วนะครับวางเงี้ยนะฮะเพราะฉะนั้นที่ต่างว่าผลมะพร้าวเนี่ยจะเป็นตัวแทนของฝาน้ำมนต์นะครับฝาหม้อน้ำมนต์แต่แทนที่จะเอาผลมะพร้าวนะครับวางลงไปบนปากหม้อน้ำมนต์ตรงๆเขาจะเอา ใบมะม่วงนะครับตัดเป็นช่อเลือกแต่ใบแก่นะครับใบแก่งดงามไม่แตกไม่มีตำหนิติอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ตัดเป็นช่อยอดออกมาไม่ใช่ยอดอ่อนยอดแก่นะครับแล้วก็เสียบเอาไว้ในปากกุมภะไม่ได้ลงไปถึงน้ำมนต์ข้างล่างนะครับแล้วก็จับใบคลี่ออกเนี่ยนะครับสมมติเสียบปุ๊บลงไปใบก็คลี่ออกมาอย่างเงี้ยนะครับคลี่ออกมาแล้วก็จัดใบให้คลี่ออกมาเหมือนกับนิ้วมือของเราที่กางออกแล้วก็เอาลูกมะพร้าววางลงเพราะฉะนั้นใบมะม่วงเนี่ยนะครับในศาสนาฮินดูก็ถือว่าเป็นใบไม้มงคลป้องกันเสนียดจังไรนะครับขจัดเหตุเพศภัยต่างๆก็มาใช้ในการทำน้ำมนต์ของพราหมณ์ฮินดูที่ในประเทศไทยแล้วก็ในประเทศอินเดียใต้ด้วยครับ สำหรับคำถามประจำสัปดาห์ในวันนี้นะครับถ้าหากท่านผู้ชมตอบได้นะครับกรุณานะครับพิมพ์คำตอบของท่านแล้วส่งเป็นข้อความผ่านทาง SMS ไปที่โทรศัพท์หมายเลข 081 878 9000 เพียงช่องทางเดียวนะครับคำถามวันนี้ไม่ยากครับถามเลยว่าเทวสถานโบสถ์พราหมณ์ที่อยู่ตรงเสาชิงช้าสร้างขึ้นในครั้งรัชกาลที่เท่าไหร่ ของกรุงรัตนโกสินทร์ครับ รีบตอบกันเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชมครับ บ้านขนมปังขิงนะครับ ประวัติความเป็นมาของบ้านขนมปังขิงนี่เราให้เขาเล่าเจ้าของบ้านเขาเล่าเองดีกว่านะครับแต่ว่าเราจะเห็นนะครับว่าเป็นบ้านไม้สองชั้นนะครับสวยงามเก่าแก่นะครับ